สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก แล้วเปิดไปที่หน้า สองร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ห้าจุดสิบสี่ โจทย์ปัญหาการคูณ ก่อนหน้านี้นะลูกนะเราได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาดูต่อนะคะว่าโจทย์ปัญหาการคูณเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างนะคะอ่าเด็กๆดู โจทย์ในหนังสือนะคะลูกนะอ่าแม่ซื้อซาลาเปาสามลูกนะคะแต่ละลูกราคาเท่ากันแม่จ่ายเงินไปทั้งหมดสิบห้าบาท ซาลาเปาราคาลูกละกี่บาทนะคะโจทย์ถามว่าซาลาเปาลูกละกี่บาทใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือแม่ซื้อซาลาเปาสามลูกนะคะแต่ละลูกราคาเท่ากันเลย แม่จ่ายเงินไปทั้งหมดสิบห้าบาท อ่า จำนวน กลุ่มของเราคืออะไรลูกจำนวนกลุ่มที่เขาบอกมาของเราก็คือซาลาเปาสามลูก ใช่ไหมคะอ่าจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มล่ะ อ่าจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือนี่แต่ละลูกราคาเท่ากันนะคะแต่ละลูกราคาเท่ากันนี้คือสิ่งที่เราต้องหาใช่ไหมคะผลคูณเขาให้เรามาแล้วลูกก็คือทั้งหมดสิบห้าบาท อ่าซื้อซาลาเปาสามลูกทั้งหมดสิบห้าบาทแต่ราคาลูกละเท่าไหร่ไม่รู้นะคะเราต้องหา ประโยคสัญลักษณ์นะคะจากโจทย์นี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงอ่าประโยค สัญลักษณ์ อ่าประโยคสัญลักษณ์จำนวน กลุ่มเขาให้เรามาแล้วใช่ไหมคะก็คือสาม อ่าสามคูณจำนวนสมาชิกล่ะจำนวนสมาชิกก็คือราคาของซาลาเปาแต่ละลูกใช่ไหมคะที่เราต้องหาเพราะฉะนั้นช่องว่างก็จะต้องอยู่ตรงนี้นะคะเท่ากับ ราคาทั้งหมดสิบห้าบาท นี่ แบบนี้นะคะเราต้องหาว่าซาลาเปาสามลูกสิบห้าบาทเนี่ยมันราคาลูกละเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่าเราก็หาผลคูณนะคะลูกโดยการท่องสูตรคูณแม่สามได้ไหมอ่าสามคูณอะไรสามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็น เก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้าอ่าสามคูณห้าเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้น ในช่องว่างก็คือเลขอะไรลูก เลขห้านะคะ เลขห้านั่นเอง สามคูณห้าได้สิบห้า ตอบ ซาลาเปา ลูกละ อ่ะ ซาลาเปาราคา ลูกละ เท่าไหร่ ห้าบาท แบบนี้นะคะ แบบนี้ซาลาเปาราคาลูกละห้าบาท อ่า ที่ผ่านมาคือโจทย์ปัญหาที่เราเรียนมาค่ะที่แล้วใช่ไหมลูก มันจะเป็นการหาผลคูณใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าคราวนี้นะคะ เราจะหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากการโจทย์จากการอ่านโจทย์ปัญหานะคะ จากการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั่นเองนะลูกนะ ต่อมาเด็กๆดูหน้า สองร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ หน้า สองร้อยเก้าสิบสี่ อ่า มีตัวอย่างอยู่สองข้อ ดูข้อที่หนึ่งด้านบนลูก ครูจัดโต๊ะห้าแถวนะคะ แถวละเท่าๆกัน ครูต้องจัดโต๊ะแถวละกี่ตัว จึงจะได้โต๊ะทั้งหมด หนึ่งร้อยตัวนะคะ อ่า โจทย์ถามว่าครูต้องจัดโต๊ะแถวละกี่ตัว ใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกเรามาก็คือว่าครูจัดโต๊ะห้าแถว แถวละเท่าๆกันนะคะ ครูต้องจัดโต๊ะทั้งหมด หนึ่งร้อยตัว อ่า จำนวนกลุ่มของเราคืออะไรในข้อนี้ลูก จำนวนกลุ่มของเราก็คือห้าแถว ใช่ไหมคะ แล้วจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มล่ะ ก็คือนี่แถวละเท่าๆกัน ก็คือจำนวนของโต๊ะในแต่ละแถวที่เราจะต้องหานะคะ ผลคูณก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยตัวให้มาแล้วนะคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ของเราจากโจทย์ จากโจทย์ปัญหานะลูก ประโยคสัญลักษณ์ อ่า ก็จะได้ว่าอะไรคะ จำนวนกลุ่มใช่ไหม อ่า จำนวนกลุ่มของเราคือ ห้า คูณด้วยจำนวนสมาชิกใช่ไหมคะ จำนวนสมาชิกก็คือจำนวนโต๊ะแถวละกี่ตัวใช่ไหมคะ นั่นก็คือช่องว่าง อ่า นี่ที่เราต้องหาเท่ากับ หนึ่งร้อยตัวทั้งหมดที่จัดนะคะ อ่า คราวนี้เราก็หาผลลัพธ์ของ ห้า คูณจำนวนใดได้เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่า ข้อนี้หายังไงลูก หาคำตอบยังไงคะ หาว่า ห้า คูณอะไรได้ สิบ ใช่ไหมคะ อ่า นี่ไง ตัวนี้ไง นะคะ การคูณเลข หนึ่งจำเอ่อจำนวนหนึ่งหลักกับสิบ ยี่สิบ สามสิบจำได้ไหมที่เราเคยเรียนมาแล้วห้าคูณอะไรได้สิบล่ะห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบก็สองเติมศูนย์ เห็นไหมคะอ่าสองเติมศูนย์ก็คือยี่สิบ ห้าคูณยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อย อ่านะคะเราหาง่ายๆเลยลูกห้าอ่า เพิ่งเห็นตรงนี้ ห้าคูณสองเท่ากับ สิบ ใช่ไหมเราอยากรู้ว่าห้าคูณอะไรได้หนึ่งร้อยก็ ห้า คูณ ยี่สิบไง ใช่ไหมคะเพราะว่าห้าคูณสองเป็นสิบ ใช่ไหมสิบก็คือถ้าเติมศูนย์อีกตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นห้าคูณยี่สิบก็คือหนึ่งร้อย นะคะอ่าตอบข้อนี้ตอบว่า ครู ต้อง จัด โต๊ะ แถวละ ยี่สิบ ตัวนั่นเอง อ่าต่อมาดูข้างล่างอีกข้อหนึ่ง นะคะข้อต่อมาลูก แก้วตาซื้อดินสอสี่กล่องนะคะแต่ละกล่องมีดินสอเท่ากันนะคะเทรวมกันนับได้สี่สิบแปดแท่งแต่ละกล่องมีดินสอกี่แท่งอ่าโจทย์ปัญหาอ่าโจทย์ถามเรามาว่าอะไรลูกแต่ละกล่องมีดินสอกี่แท่งใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์บอกมาก็คือแก้วตาซื้อดินสอสี่กล่องสี่กล่องนี้คืออะไรลูกคือจำนวนกลุ่มใช่ไหมอ่าจำนวนกลุ่ม อ่าแต่ละกล่องมีดินสอเท่าๆกันอันนี้คือจำนวนสมาชิก นะคะจำนวนสมาชิกที่เราจะต้องหา ว่าเป็นเลขอะไรใช่ไหมคะอ่าเมื่อเทรวมกันแล้วนับได้สี่สิบแปดแท่งอันนี้คือผลคูณ ผลคูณได้มาแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไงลูก ประโยค สัญลักษณ์ว่าจำนวนกลุ่มสี่ คูณกับ จำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม นะคะก็คือแต่ละกล่องเนี่ยมีดินสออยู่กี่แท่งใช่ไหมเท่ากับทั้งหมดสี่สิบแปดแท่ง แบบนี้นะคะจากนั้นเราก็หาผลคูณโดยการทำไมลูกท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่สี่ใช่ไหม อ่า สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก สี่คูณสิบเป็นสี่สิบ สี่คูณสิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่คูณสิบสองเป็นสี่สิบแปด อ่า นะคะ ตัวเลขจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือ สิบสอง นะคะ ดินสอในแต่ละกล่องมีอยู่ สิบสอง แท่งนั่นเองนะคะ ตอบข้อนี้ลูก ตอบตอบแต่ ละ กล่อง มี ดินสอ สิบสอง แท่งนั่นเองนะคะ แบบนี้ลูกไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องอาวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่าเขาถามอะไรนะคะ เขาต้องการหาคำตอบของอะไรนะลูกนะ ต่อมาเด็กๆดูหน้า สองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ อ่า ดูตัวอย่าง ตัวอย่างในพื้นสีส้มนะลูกนะ แม่ซื้อนมเย็นแปดแก้วนะคะ นมเย็นแต่ละแก้วราคาเท่ากัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด แปดสิบ บาท นมเย็นราคาแก้วละกี่บาท อ่าฮะ โจทย์เขาถามว่านมเย็นราคาแก้วละกี่บาท ใช่ไหม แก้วละตรงนี้คืออะไรลูก คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ใช่ไหมคะ จำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม อ่า จำนวนกลุ่มที่เขาให้มาก็คืออะไร แปด นะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ก็คืออะไร แปดสิบ บาท ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนได้ว่า แปด คูณจำนวนใดได้เท่ากับ แปดสิบ ใช่ไหมคะ อ่า จากนั้นเราก็หาคำตอบลูก หาคำตอบ อ่า เด็กๆดูตรงนี้เห็นไหมคะ แปด คูณ หนึ่ง เป็น แปด ใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้น แปด คูณ สิบ ก็เท่ากับ แปดสิบ ตัวเลขในช่องว่างนะคะ นมเย็นราคาแก้วละกี่บาทนี่คือตัวเลขอะไรลูก เลข เลขอะไรคะ เลขสิบนั่นเอง เลขสิบนั่นเองนะคะ ตอบตอบนมเย็นราคาแก้วละสิบบาท เห็นไหมคะ อ่า ไม่ยากนะลูกนะ ไม่ยากเท่าไหร่ อ่ะ คราวนี้เด็กๆหา กระดาษนะคะ หรือว่าสมุดมาลองทำโจทย์ดูนะคะ มีอยู่สี่ข้อ อ่า มาลองทำไปพร้อมๆกัน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง นะคะ ชาวสวนจัดต้นกล้าเป็นแถว แถวละสี่ต้นนะคะ ชาวสวนต้องจัดต้น กล้ากี่แถวนะคะ จึงจะได้ต้นกล้าทั้งหมด ยี่สิบสี่ ต้น อ่า นะคะ จำนวนสมาชิก เอ่อ จำนวนกลุ่มคืออะไรลูก จำนวนกลุ่ม คือสิ่งที่เราต้องหาไง ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรจำนวนกลุ่มอยู่ตรงนี้ ชาวสวนต้องจัดต้นกล้ากี่แถว อ่า ที่เขาบอกเรามามีจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนี่เด็กๆเห็นคำว่าแถวละไหมคะ แถวละนี่คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม อ่า แล้วก็ผลคูณเขาให้มาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ประโยค สัญลักษณ์ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอะไรลูก จำนวนกลุ่มก็คือสิ่งที่เราต้องหา ใช่ไหมคะ คูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มก็คือสี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็หาผลลัพธ์ลูก อะไรคูณสี่ได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ล่ะ เด็กๆก็ท่องแม่สี่ใช่ไหมคะ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ด อ่ะ สี่คูณหกเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือหกนั่นเอง ตอบตอบ ว่าตอบว่า ชาวสวน อ่า ชาวสวน ต้อง จัด ต้น กล้า หก แถวนั่นเองแบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า คราวนี้ดูข้อที่สองสิลูก ข้อที่สอง อ่า เดี๋ยวครูพึ่งจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ แล้วก็เด็กๆก็ไปหาคำตอบเองนะคะ ข้อที่สอง นมสดแต่ละแพ็คมีหกกล่อง อ่า กล่อง อ่า ต้องซื้อกี่แพ็คนะคะ จึงจะได้นมสด สี่สิบแปด กล่อง อ่า ประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไง อันนี้เขาบอกอะไรเรามาลูก แต่ละแพ็คเห็นไหม แต่ละแพ็คคืออะไร จำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม นะคะ กับผลคูณที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คืออะไรคะ จำนวนกลุ่มคูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มเท่ากับ สี่สิบแปด แบบนี้ อ่า เด็กๆก็ท่องแม่หกเลยลูก หกคูณอะไรได้ สี่สิบแปด ก็จะได้คำตอบ นะคะ อ่า ข้อที่สามลองดูสิ แม่ซื้อขนมเปี๊ยะเจ็ดกล่องนะคะ แต่ละกล่องมีขนมเปี๊ยะเท่ากัน ถ้ามีขนมเปี๊ยะทั้งหมด เก้าสิบแปด ชิ้น แต่ละกล่องมีขนมเปี๊ยะกี่ชิ้น อ่า เขาบอกอะไรเรามาเลขเจ็ดนี้คืออะไรลูก เลขเจ็ดนี้คือจำนวนกลุ่มนะคะ จำนวนกลุ่ม อ่า จำไว้ลูก ถ้ามันมีคำว่าละเนี่ย หมายถึงจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ใช่ไหมคะ อ่า แต่ละกล่องเนี่ย นี่คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ซึ่งเราต้องหา อันนี้ผลคูณให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คืออะไรคะ จำนวน อ่า จำนวนกลุ่ม คูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม เท่ากับ เก้าสิบแปด แบบนี้นะคะ แบบนี้เด็กก็ท่องแม่เจ็ดเลยนะคะ เพื่อที่จะหาผลลัพธ์นะลูกนะ ข้อที่สี่ทำเองนะ ทำในหนังสือไปเลยก็ได้หรือว่าหาสมุดกระดาษมาทำนะคะ ต่อมาดูหน้าสองร้อยเก้าสิบหกนะคะ หน้าที่สองร้อยเก้าสิบหกลูก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ หน้านี้มีอยู่สองข้อ อ่า ข้อที่หนึ่ง แม่ค้าจัดดอกไม้เป็นช่อ ช่อละหกดอกนะคะ แม่ค้าจัดดอก แม่ค้าจัดดอกไม้กี่ช่อ ถ้าแม่ค้าต้องใช้ดอกไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบดอกนะคะ อ่า โจทย์เขาบอกอะไรเรามา ช่อละ นี่ เห็นไหม ช่อละคืออะไรลูก คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม อ่า นะคะ จำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม แม่ค้าจัดดอกไม้กี่ช่อ นี่คือจำนวนกลุ่มที่เราจะต้องหานะคะ ถ้าแม่ค้าใช้ดอกไม้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบดอก อันนี้คือผลลัพธ์ อ่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งประโยคสัญลักษณ์ของเราว่ายังไง จำนวนกลุ่ม ใช่ไหมคะ จำนวนกลุ่มก็คือสิ่งที่เราต้องหา คูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้ อ่า เด็กๆหาคำตอบเองนะคะ ลูกนะ หาคำตอบเอง อ่ะ ดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ร้านค้าตัดผ้าขายเป็นผืน ผืนละเท่าๆกันได้ห้าผืนนะคะ ถ้าก่อนตัดผ้ายาว สามสิบ เมตร ร้านค้าตัดผ้าแต่ละผืนยาวกี่เมตร อ่า นะคะ โจทย์เขาบอกเขาให้อะไรเรามาลูก ห้าผืน ห้าผืนอันนี้คืออะไรคะ คือจำนวนกลุ่ม อ่า จำนวนกลุ่มนะคะ นี่ แต่ละผืน อันนี้คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มที่เราจะต้องหานะคะ ส่วนผลคูณก็คือ สามสิบ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คืออะไรลูก จำนวนกลุ่มก็คือ ห้า ใช่ไหมคะ คูณจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มเท่ากับ สามสิบ อ่า เด็กๆหาคำตอบเองนะลูกนะ ต่อมาหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสิบสี่ อ่า ข้อที่หนึ่ง เขาให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ อ่า ดูข้อหนึ่งสิ ข้อที่หนึ่งนะคะ แม่ซื้อมะนาว ห้าสิบ ผล ราคาผลละเท่าๆกัน แม่จ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งร้อย บาท มะนาวราคาผลละกี่บาท อ่า โจทย์บอกอะไรเรามาลูก ห้าสิบ ผลนี้คืออะไรคะ จำนวนกลุ่ม อ่า คือจำนวนกลุ่มนะคะ มะนาวราคาผลละนี่ผลละกี่บาท นี่คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มที่เราจะต้องหานะคะ ส่วน หนึ่งร้อย ก็คือผลคูณ ประโยคสัญลักษณ์เราเขียนยังไงลูก จำนวนกลุ่ม อ่า คูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะคะ ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็หาคำตอบ ห้าสิบ คูณอะไรได้ หนึ่งร้อย ห้าสิบ คูณอะไรลูก ห้าสิบ คูณ สอง นั่นเอง ใช่ไหมคะ สอง คูณ ห้า เป็น อ่ะ เขียนตรงนี้ สอง คูณ ห้า อ่ะ ห้า คูณ สองแล้วกัน ห้า คูณ สอง เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้น ห้า สิบ คูณ สอง ก็เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อย แบบนี้นะคะ ตอบตอบ มะนาวราคาผลละเท่าไหร่ สอง บาทนั่นเองนะคะ ข้อสอง ข้อสาม ทำเองนะลูกนะ ไม่ยาก ไม่ยากอ่านอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์ให้ได้ว่าเขาถามอะไรนะคะ เขาต้องการหาคำตอบของอะไรนะลูกนะ ต่อมาดูหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ ให้หาคำตอบ ข้อที่สอง ให้หาคำตอบมีอยู่สี่ข้อ อ่า ดูข้อหนึ่งซิ ข้อหนึ่ง พ่อปลูกต้นกล้วย ยี่สิบห้า ต้น ปลูกเป็นแถวแถวละห้าต้นนะคะ พ่อปลูกต้นกล้วยทั้งหมดกี่แถว อ่า ปลูกต้นกล้วยทั้งหมดกี่แถว ก่อนที่เราจะหาคำตอบได้ เราจะต้องรู้ก่อนว่าประโยคสัญลักษณ์ของเราคืออะไร ใช่ไหมคะ อ่า ลองเด็กๆเขียนลงไปในหนังสือก็ได้นะลูก เขียนลงไปในแบบฝึกหัดเลยก็ได้ ท้ายโจทย์เลยก็ได้ว่าประโยคสัญลักษณ์ของแต่ละข้อคืออะไรนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าประโยคสัญลักษณ์มันคืออะไร เราถึงจะหาคำตอบได้นะคะ เขาให้หาอะไร อ่า ยี่สิบห้าต้นตรงนี้คืออะไรลูก ผลคูณ ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าต้นคือผลคูณ อ่า ยี่สิบห้า นี้ แถวละ เห็นไหม แถวละ แถวละคืออะไรลูก จำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม ใช่ไหมคะ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือจำนวนกลุ่มคูณด้วยจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม อ่า เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่า เดี๋ยวครูเพิ่งเขียนใหม่ อ่า จำนวนกลุ่ม เขาไม่ได้บอกมา ใช่ไหมคะ คูณกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่ม จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า แบบนี้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ แล้วเด็กๆก็หาคำตอบ อ่า หาคำตอบ ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบห้า ลูก เด็กก็ท่องสูตรคูณแม่ห้าเลย ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ตอบตอบพ่อปลูกต้นกล้วยทั้งหมด ห้าแถว แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า ไม่ยากนะลูกนะ เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ก่อน แล้วก็หาคำตอบนะคะ ข้อสอง สาม สี่ ทำเองนะลูกนะ อ่า แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสิบสี่ ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ แค่สองหน้า ทำให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ